อยากสำเร็จเราต้องรอคอยนานแค่ไหน วันนี้เกดมาในหัวข้อเรื่องของความสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานอาชีพการเรียนก็ได้ด้วย วันนี้อยากจะมาแชร์เพราะว่าเพิ่งฟังสดๆร้อนๆค่ะ จากช่อง Mission to the Moon อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟังแล้วกระชากใจกระตุกใจ แล้วรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันนะคะ ในแง่มุมของเกดบ้าง ในหัวข้อนี้จะบอกทฤษฎีเกี่ยวกับความย้อนแย้ง ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่เขาพูดถึงการเติบโต Paradox to Growth จะเติบโตนะคะ การเติบโตไม่ใช่เส้นตรง เรียบๆตรงๆไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่การเติบโตจะมีระยะเวลาของมัน มีการรอคอย มีการเคี่ยวเข็นทำอะไรบางอย่าง อย่างขมักเขม้น ตั้งใจ โฟกัส รวมไปถึงต้องอดทนรอคอย เขาเปรียบเทียบแบบดีมากๆเลยกับต้นไผ่ ต้นไผ่นะคะ คือต้นเนี่ยกว่าจะขึ้นมาสูงอย่างที่เราเห็นเนี่ย มีการปลูกบนดิน ต้องใช้เวลาถึง 5 ปีค่ะ กว่าต้นไผ่นั้นนะจะหยั่งราก แข็งแรง รากเนี่ยแข็งแรงเรียบร้อย แล้วจึงแทงต้นขึ้นมาสูงๆอย่างที่เราเห็นได้ ใช้เวลาถึง 5 ปี พอเราเห็นมันขึ้นมาได้แล้ว แค่ 6 สัปดาห์เท่านั้น ต้นไผ่ต้นนั้นสูงได้ถึง 90 ฟุตเลยค่ะ นั่นแสดงว่ามันต้องผ่านการวางฐานรากที่แข็งแรงก่อน เหมือนกับการทำงาน เหมือนกับการเรียน เหมือนการใช้ชีวิตของเราเช่นกัน เราก็ต้องผ่านบททดสอบแบบเยอะไปหมดนะคะ กว่าเราจะเก่งได้ เราทำมันมากพอไหม อดทนหรือเปล่า เรียนรู้อะไรมาบ้าง กว่าคนที่เขาจะสำเร็จ หลายๆคนเลยนะคะ ที่แบบต้องบอกว่าหลายๆคนที่พูด ไม่ว่าจะนักโค้ชหรือว่าคนพูดแรงบันดาลใจต่างๆ เขาก็จะเล่าเลย เขาก็จะเจอความล้มเหลวเนี่ยมาตลอดทาง แต่เขาเรียนรู้แก้ไขทำใหม่ ฝึกฝนตัวเองใหม่ ต้นทุนที่เสียไปกับตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน เหมือนการทำธุรกิจค่ะ เกดเองนะคะ ก็เคยทำงานกินเงินเดือนมา ออกมาปุ๊บทำธุรกิจของตัวเอง ขายของออนไลน์ จับสินค้าหลายอย่าง ต้องถามว่ามีก็มีตัวที่สำเร็จ มีตัวที่ไม่สำเร็จ มีตัวที่เราลองผิดลองถูก มีวิธีการที่เราจะต้องเรียนรู้ พวกนี้คือประสบการณ์ที่เราสะสมมาทั้งนั้น กว่าจะมาเป็นเราในทุกวันนี้ ต้องออกตัวกันนะคะ ยังไม่ใช่คนเก่งอะไรมากมาย แต่เกดรู้ว่าทุกอย่างมันมี timing ของมัน กว่าเราจะเจอจุดที่แบบเราจะพุ่งทะยานอย่างเงี้ย เราอดทนพออดทนถึงวันนั้นได้หรือเปล่า บางคนเลิกล้มไปก่อนที่เราจะกลายเป็นต้นไผ่ต้นนั้นนะที่จะแทงยอดได้สูงๆ บางคนเปลี่ยนใจละไปทำอย่างอื่น บางคนไม่เฝ้ารอ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น การเรียนก็เช่นกัน ทำไมเราจะต้องเรียนตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม โอ้โห กว่าจะเข้ามหาลัยได้ ทุกอย่างมันคือการสะสม พอมันมากพอ เก่งพอ ทุกอย่างนะคะ ก็จะส่งผลแบบที่ก้าวกระโดดอย่างที่แบบเห็นได้ชัดเจนมากๆ แต่คนบางคนก็คืออาจจะเร็วกว่านั้น บางคนรอ 5 ปี บางคนรอ 3 ปี บอกไม่ได้ แต่ละคนเนี่ยก็คือเราจะต้องทำด้วยตัวเองค่ะ อันเนี้ยเป็นบทเรียนที่เกดได้ฟังจากคลิปแล้วมันดีมากๆ สอนใจตัวเราว่าทุกอย่างเราต้องโฟกัสนะ ถ้าเรารักจริงในงาน ตั้งใจจริงและเห็น value ในงานนั้น ว่างานนั้นน่ะส่งประโยชน์ให้กับเราด้วย ครอบครัวเรา เพื่อนฝูง รอบข้าง รวมไปถึงลูกค้าของเราก็ได้รับประโยชน์ด้วย เราก็จะต้องตั้งมั่น ตั้งใจ อดทน และพยายาม ไม่มีความสำเร็จไหนไม่ผ่านพ้นเรื่องของความล้มเหลว เกดเองก็เจอเช่นกัน มันก็ต้องเรียนรู้ค่ะ และสู้แล้วก็ไปต่อ ทำให้เกิดวันที่เราจะพุ่งทะยานเป็นเหมือนต้นไผ่ต้นนั้นได้ นอกเหนือจากนั้นในการ์ตูนฝรั่งก็เคยมีนะคะ ที่เขาวาดรูป คนน่ะขุดหาสมบัติ ขุดแบบลึกมากๆ อีกนิดเดียวจะเจอสมบัติใหญ่มากๆที่อยู่ข้างล่าง แต่เขาเลิกไปก่อน เหมือนกันเลยกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปเนี่ยแต่ละคลิปบางทีเกดอาจจะแบบได้ยินอ่านหนังสือมาบ้าง ก็อยากจะมาแบ่งปันส่งกำลังใจให้กัน คนที่สำเร็จก็ต้องอดทนและรอคอยได้ แต่อย่าลืมนะคะ มีเป้าหมายอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ คืนนี้ฝันดีแล้วก็มีพลังบวกกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ